ข่าวดี มึงไปปลุกผัวมึงเลยเฮียนัดอยู่ในห้อง
ไม่มีมาไง
กลาง ไปเลยไปปลุกเลยไปปลุกเลยไปปลุกเลยพวกเมียมาหา
มาพี่หนิงมา พี่หนิง
เกือบเกือบเกือบ
เวลาคุณหมอถามพี่หนิง
เกือบเกือบ
ไม่มีอ๋อไม่มี โอเค ไม่มีก็ไม่มี
ไม่มีก็ไม่มี
ยังไม่ได้ รอคุณยาย9 โมง
ไปดิบ้านกลางไง นี่ไงรถจอดอยู่เนี่ย มาเมื่อคืนเนี่ย เออเมื่อคืนเอาฟักทองมาด้วยไหมไม่เห็นเหรอฟักทอง
เอาทองมาเลย
ในครัวเออเอาฟักทองมาด้วย ไปปลุกเรียกตื่นยัง บอกผู้ใหญ่ปลาเรียกแล้วตื่นได้แล้ว
ตาเข้าไปด้วยกัน นัดครับ พี่นัท สวัสดี ปาให้มาปลุก
ทำไมอ่ะ
อุดถ่ายคลิป
ฮะ
ถ่ายคลิป
นะ
คลิปอะไร
หมอคนที่ว่าถามหา
คิดถึงป่ะ
คิดถึง อันนี้เด็กนอกไง
นี่นอน
เด็กไปสนามบินมาแล้วไง
ก็ไปหาคนหนึ่งก่อนมันจิตไม่รับโทรศัพท์เราอ่ะ
รับที่ไหนรับอยู่
โทรมาแล้วไม่รับอ่ะ
โอ้ยทำละนะ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรนักหนาวันๆอ่ะ
คุยอยู่
เรา กินข้าวแล้ว
กินแล้ว
เราทำธุระแล้ว ทำไมโทรมาไม่ค่อยรับโทรศัพท์เลยอ่ะ
ยัง
เออทำไมอ่ะ
รับที่ไหนมีโทรศัพท์
เอาใหม่อ่ะโทรมาเขาบอกสมจิตไปอะไรไปกับใครก็ไม่รู้
เออ
โทรหาใครอ่ะ
โทรหาสมจิตดิ
เออถ่ายคลิปเล่นๆหมายว่าคนที่รับชื่อระยะไหม
เอ้า
ลุงปาไง
เฮีย
แล้วเงินโอนมาให้โยน
มันไม่ให้รับ
เฮีย
ได้นะ
โยนซื้อย่อยแล้ว
พี่แบมเขาไม่ได้บอกไง
เอาเขาไม่ได้บอกไง
เออพี่แบมไม่ได้บอก
เอาพี่แบมเดี๋ยวไม่บอกนะ
เออเดี๋ยว
ก็โทรมาแล้ว
พี่แบมรู้อ่ะ
ก็ธรรมดาต้องโทรพี่แบม
มาฉันบอกแล้วพี่แบมไว้ใจไม่ได้เขาโทรมาหาพี่แบมบอกว่าอยากคุยกับสมจิตพี่แบมอะไม่ยอมรับโทรไม่ยอมให้เธอคุยไงพี่แบม
แบมบอกป่ะ
อ่า
คุยเองอ่ะเห็นไหมฟ้องเลยสมจิต
จริงดิ
ของปาไง
เออฟ้องเนี่ย
ฟังแล้ว
ฟ้องเฮียนัทเลย
เฮ้ยยังไม่ ถามคุณถามนี่โหตาย
เออคุยกันก่อนดินานเจอกันที
เจอหน้าปุ๊บก็ เจอหน้าปุ๊บก็จะนั่นเลย
ทำไมพี่แบมมันเป็นคนอย่างเงี้ย แล้วเฮียโทรมาหาพี่แบมเหรอ
แล้วนี้ โทรหาป้ายาย่าดิ
เออที่หลังต้องโทรหาเออน่ะ
ไม่มีเบอร์ก็โทรมาก็คิดว่าแบม
เอางี้
พี่แบมก็จะเอามาคุยให้คุยด้วยกลับไม่ได้บอกเลยเขาบอกอ้าง
สมจิตมันอยู่ไม่ได้แต่มันอยู่ไม่อยู่
เออ เดี๋ยวก่อนพี่แบมมันบ้างไง
ฮะ
แข็ง
เฮียพี่แบมบอกไงสมจิตไม่อยู่ใช่ป่ะ
มันจะอยู่ข้างหน้า
เขาบอกไม่อยู่เขาบอกไปก็
เออเนี่ยอู้พี่แบมพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะสมจิตอยู่บ้านทั้งวัน
มันอยากเห็นหน้าไม่เคยรู้
อยู่กับยาย่าทั้งวัน
ไปไหนนักหนาไม่รู้
ไปเที่ยวออสเตรเลีย
เออเขาจะไป
ฮะ
สกินเสื้อ
ออสเตรเลียเออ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 
นั่งนั่งนั่ง
โอ้ยไม่นั่งอย่างเงี้ย
เออคุยดิคุยดิคุยดิ
ฮะ
ไปเลยพี่ไปเลยไปไกลเลย
เออไปไกลๆเออ
แฟนน่ะ
สกินเสื้อ
เออเออฟังก่อนฟังก่อนฟังเขาก่อน
นะ แกจะเอาใครกันแน่
น่านจะเอาใครกันแน่เฮีย
เนอะ
เอาเฮีย
สมจิต
บอกไหม
รับมา
ก็ตอนในเมื่อสมจิตบอกว่า ไม่ชอบเราเราก็ไม่อยากจะฝืนสมจิตเลย
ทำไมไม่ชอบอยากเข้าไปนอนด้วยได้ไหม
เออ
พี่ปาบอกให้มาหาเจ้านะเนี่ย
เออเออใช่ใช่
นะ
มานอนกอดกันเนี่ย
อันนี้จริงนี่จริงอันนี้จริง
มันนอนกอดกันได้ไงเรา
แล้ว แกไม่เล่าระวังนะจะมาหอมแก้มเขาแหละ
เออว่าไงว่าไง
เอ้ย หอมแก้มด้วย
สองคนนี้
เออ
กี่คนหรือหาคนรู้
จากคน
เดี๋ยว
เดี๋ยว แล้วตังโอนมาที่โยได้ไหม
ไม่ได้เลย
เอ้ยพี่แบมเนี่ยพี่
ให้พี่แบมสิ
ก็แก
แบมเนี่ย
พี่แบมพี่แบม
ฮะว่าให้พี่แบมดีกว่า
พี่แบมพี่แบมใช่
ไม่ต้องโอนหมายถึงว่าให้ไม่เป็นไรถ่ายคลิปไปเลย
เอาแล้วก็ไม่ได้มาแล้ว
เออ
ก็มึงไม่ต้องกินไง
ก็โอน
จะปล่อยออกให้มันทำไมมันโง่
แล้วทำไม แล้วทำไมต้องให้
เอาก็บอกเขาบอกว่าเดี๋ยวก็จัดการแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย
ก็บ้านเราจะไปเอาให้คนเราทำไมต้องให้พวกมันกินไปก่อน
เอาแล้วไปมาทำพี่แบมทำอย่างเงี้ย
ไหนพี่แบมไปไหนเราไม่โอนมา
แบมก็รู้กูก็ไปรักษาด้วยกันไม่เกี่ยวกับมึงบอกใครแล้วแบมกับพี่น้อยให้อยู่แต่
เท่าไหร่เท่าไหร่เฮียโอนมาเท่าไหร่ให้พี่แบมไม่เท่าไหร่
มัน
1,000
เดี๋ยวต้องให้มันไปเคลียร์พี่แบมละไม่ได้ละ
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์งั้นผมเอาพี่น้องผมมาตบเลย
อ่ะอ๋อ
จะไปตบเขาทำไม
ตบใคร
ก็กูไม่
แล้ว
เออ
เอาแล้วไหม กูถามว่าคิดถึงไหม
เออเอา
อ้าว
เพราะยายปลาแกงไก่ให้กินอยู่เนาะปลา
เอา เออเอาเฮียตอบเขาหน่อยสิให้เขาชื่นใจนิดนึง
ไม่ต้องห่วงมีกินบางวันก็แบบเพื่อนมาก็กินด้วยกันได้ ว่าคนนี้เขามาเคลียร์โรตีอะไรเมื่อวาน
เอาจ่ายตังค์เขายังล่ะ
ก็ต้องคนนี้นี่ออกเอาเงินมาให้พวกเราอ่ะใช่ไหมเนม ปลาเขาจะรู้เรื่องอะไรอ่ะเขายังเป็นเด็กของกูอยู่บ้าเป็นบ้า
เป็นว่าดิ
เออ
ไม่ใช่
เฮ้ย
เงียบไม่รู้เรื่องแล้ว
คิดถึงไงเนี่ย
ที่เป็นหม้อของมันทิ้งหมดเลยมันเป็นหม้อของเรามันมาเอา
เออ
ใครมาเอาหม้อเราไป
อะ
ใครมาเอาหม้อบ้านเราไป
เออ
หม้อเสียอยู่สิ ไอ้พวกมันซื้อก็ออกมานะบ้านเนาะ
อืม อืมใช่ใช่
แล้วตังงงไว้หายแล้วไม่มีแบมก็ไม่โอนเงิน
โอ้โห มันเรื่องเยอะวิทยุกูก็ได้มาแล้วได้แล้ว
ได้ยัง แล้วทาน
ทานกูมีแล้วไม่มีอะไรกูกับโยจะจัดการให้
ก็ซื้อให้โอนเงินมาให้
เอามึงให้บอกมึงไม่ต้องเอาเงินให้กูแล้วมึงแล้วไหม
เออ
มึงไม่มีตังค์มึงก็ไปหาที่อื่นเนี่ย
โก
เอาเนอะ
โก
มึงไม่โอนให้กูเจ็บตัวฟรีมึงโอนทำไมไม่โอนมาให้กู
ผู้ใหญ่ปลาสั่งให้มาปลุกแล้วเขาบอกเขาจะขอนอนกับเฮียนัทก่อนก่อนจะไป
ไม่ใช่นี่กูไม่รู้ว่ามันนัดมากูไม่อยาก
เอาไงอ่ะ
รู้ป่ะน่ะ
คุยกับฮะ
เออเออ
รู้ไหมว่าเรามา
กูไม่ใช่ขอทานแกโกหกไปออสเตรเลียสกินอะไรเงี้ย
เออ เออ
ไปงั้นเดี๋ยวไปคุยหาพี่แบมเลยนะ
ไม่ต้องมาคุยกับเพื่อนกับแบบทุกวันแต่ไม่ต้องออกมาเนี่ยคุยเสร็จแล้ว
โอ้โอม
แล้วเขาถามว่าไงไม่ต้องมายุ่ง
นี่เฮีย เฮียไม่ให้เฮียไปหาพี่แบมด้วยโอ้โห
นี่ไงเรื่องเยอะ
เออเรื่องเยอะก็ใช่ดิพี่แบมมันเรื่องเยอะอ่ะ
เฮ้ยทำไมแล้วไหนว่าจะมานอนแล้วเอาแล้วไปยังไงนั่น เฮ้ยสมจิตไม่ได้แล้ว
เฮ้ย เออเอาเอาเอา
เอาไงเอากับใครเอานอนกับใคร
เอาไงเอาไง
ก็ดึงมาอย่างเงี้ยรู้อยู่เอาคนนัดไง
เอามาเคลียร์ เออ
เห็นไหม
เป็นไงเป็นไง
นี่เรา
ทำไมโกให้เอาไหมให้เอาไหม
อาจารย์เรื่อง
ไม่เอานะอย่างนี้ไม่เอา
เออเป็นไงเป็นไง
คุณก็ใจเลือกเหมือนกันนะเนี่ย
หนูได้เลือกมั้ยเนี่ยใช่เนี่ย
รู้อยากเลือกเหมือนกันนะ
แล้วในลุงนอนนั่นนอน
เออ เออเออแน่นอนล่ะ
เอ้ย
เรื่องแบมกลับแล้วนะ
มันไม่สำคัญหรอกที่นอนน่ะ
ฮะ
ไม่สำคัญที่นอนน่ะ
กอดนะ
เออ
ไม่เคยแบ่งให้กินแล้วมันจะรู้ได้ไงว่า
อะไร อ่ะ
มีแล้วไม่ยอมแบ่งแล้วลุงไม่ให้กินมั่งไง
ก็โอ้
เออ
แล้วเงินมาให้แบมกูก็ไม่ได้สักทีก็ไม่
โห
อ่ะเออ
ต้องกระเป๋ากูเก็บไว้ให้
ทำไมเฮียทำอย่างนี้
มึงก็รู้
โอนเงินไปให้พี่แบมแล้ว
วะ
ก็รู้แล้วต้อง
1,000
เออเออ
อย่าซ้ำเติม
อย่าซ้ำเติมสิ
ไม่ได้ซ้ำเติมแต่เรา
เออ
อยากให้
ก็จะโอนให้แบมไม่โอนให้ค่อยก็มึงดูพูดดิแล้วแบม
เออ อืม
พวกกูกินกับแบมไม่ต้องมายุ่งยากแล้วป้าก็กินตรงนี้
อืม
ก็ไปเอากับเขาสิ
รู้แล้ว
รู้แล้วแล้วก็บอกว่าโอนมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้อีกเลย
โอ้ป้าเราไปแล้วปุ๊บเอาปุ๊บกูไม่กินแล้วมึง
เออ เออทำไมอย่าง
เอางี้ไปถามพี่แบมดิ
ไม่ต้องถามแบมอย่าให้กูนะ
เออ
เดี๋ยวถามพี่แบมนะไป
ทำไม
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวกูถามแบมให้
แล้วกัน
เรื่องของมึงมะถามแบมให้นะป่า
เออ เออ โมโหแล้วโมโหแล้ว
ไปถามพี่แบมดิว่ามันเงินมัน
กูไม่ถามกูไม่เอาของมึงกับอีแบม เงินกูทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวนี้เอาบ้านกู
โอ้ยไม่พอใจไม่พอใจ ไม่พอใจที่ให้เลย
แล้วมันตกลงมัน ไปเอาเลยไปเอา
กูไม่เอากูมีเงินไอสัตว์กูไม่ซื้อออกให้
อืมเออเออ
อย่ามัน
มึงเลยกัน
เออ
ใจร้ายว่ะ
ก็อยู่ที่แบมที่ไหนอ่ะ
เออเอาดิเอา
เอาแล้วไป
ไปเอาดิ
ไม่ต้องมายุ่ง
เอาที่แบมนะ
ไม่ให้ออก
ไปเอา
เดี๋ยวกูไปเอาแบมเอง
เออไปเอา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 ที่พี่แบม
มึงไปเอาดินี่มึงเอาให้ได้
เออทำไมเฮียก็ส่งไปให้พี่แบมวะ
แบมเก็บไป
เออไม่เข้าใจอ่ะเพื่อนทำอย่างนี้ไม่ถูกอ่ะ เราจะไปเคลียร์พี่แบมแล้วปะ ไปบอกผู้ใหญ่ปาก่อนว่าเขาให้ตังค์มาแล้วแล้วพี่แบมไม่ให้เจ้า
ไม่ได้เอาตำรวจจับพวกนี้ออกไปเลยนั่น
งานเข้าอีกแล้วมึงงานเข้าอีกแล้ว
ก็เยอะไงมึงเอาป้ายออกเลยป๊าถ้ามันแน่
เออเออเอาไปออกเลยเออเดี๋ยวจะไปบอกพี่แบมให้เคลียร์ให้เรื่องเงิน